เชนเดือดลั่นอยากเอาเท้ายัดปากเหตุโรคจิตทักขอซื้อแพร ครั้งละ400,000 เล่นเอาดาราหนุ่มเชนณัฐวัฒน์เลือดขึ้นหน้าเดือดขั้นสุด เหตุมีไอโรคจิตไดเรกไอจีมาล้วงคองูเห่า เจรจาขอเคลมแฟนต่อซึ่งให้ค่าตอบแทน เป็นครั้งคราวกับฝ่ายชายครั้งละ 400,000 บาท โดยที่ไม่ให้แฟนสาวอย่างแพรพรรัมภารับรู้ เพื่อให้หนุ่มคนดังกล่าวสวมรอยในระยะเวลา 3 ชั่วโมง ทำเอาเชนไม่ทนนำแชทสนทนาดังกล่าว มาประจานให้รับรู้กันไปทั่วพร้อมแคปชั่น ติดต่อมาพบผมได้เลยครับ ผมจะได้เอาเท้ายัดปากคุณให้ ถึงบุคคลในรูปถ้าเป็นคุณจริง ผมขอให้คุณติดต่อมาพบผมได้เลยครับ ผมจะได้เอาเท้ายัดปากคุณ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้รู้ไว้ ว่าคุณโดนแอบอ้างอยู่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มี message แบบนี้มาถึงผม และยังมีอีกหลายครั้งที่ส่งถึงแพร เราควรปล่อยคนแบบนี้ไปเฉยๆหรอครับ ใครรู้วิธีที่จะหาตัวคนที่ทักมาหาผมได้ ช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับ ผมอยากเจอไอสลัดที่พิมพ์มาหาผม ซึ่งงานนี้ต่างก็มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยทีเดียวละค่ะ